ไอ้ไอ้ที่นี้เทียบกับริมแม่น้ำแควเป็นไงบ้าง ปีปีแรกที่ลมอะไรป่ะ ปีแรกๆอะที่ที่ไปจอง ริมน้ำด้วย
ไปไปแต่ริเวอร์แคว
อ๋อเราอยู่ข้างบน
สองปีแล้วโดมเราไปพร้อมกันสองปีมั้ง
มินิอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นเนี่ยความภูมิ
เพราะพี่ชาวเขาปักตะไคร้แล้วไม่ต้องกลัว
อ่าช่วงนี้ก็ลมแรงฮะลมระบึงไปหมด ลมแรง
ระเบิง
อ่าคราวนี้ก็พรุ่งนี้ก็ต้องรับทานอาหารนะฮะก่อนจะมีพลังวังชาที่จะ นั่นมาหลบๆหน่อยนะครับหลบๆหน่อยอ่าขอบคุณมากครับ
นี่ นี่เป็นการส่วนหนึ่งของการอบรม
ลมแรงลมแรงนะแต่ดูตามต้นไม้ลมแรง ลมแรงมาก สวยเมฆสวยเมฆสวยเมฆสวย
ไม่มันไปทางนู้นเดี๋ยวมันก็ตกมันก็หมดไปแล้ว ไม่มีมาหรอก
ตกปลาได้ป่ะ ตกปลา
อีก
สวยมากสุราษฎร์นี่นำทีมมาสวยจังเลย สุราษฎร์นี่สวยจริง ๆ
นิดเดียวยี่สิบโล
ค่ะตอนนี้ขอเชิญนะคะท่านเพื่อนนักวิ่งนะคะผู้ติดตามบริเวณด้านหน้าเวทีเลยนะคะเราจะทำการ ทำพิธีเปิดนะคะ บริเวณหน้าเวทีแห่งนี้นะคะ
ค่ะขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉัน
การได้รักษารักษาคุณภาพแล้วก็ การบริหารจัดการของงานตลอดไปหวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าวันนี้นักกีฬาทุกท่านที่มาเนี่ยคงจะได้มีความสุขในการมาออกกำลังกายแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับนักกีฬาที่จะได้รับรางวัลในวันนี้ การแข่งขันนี่ก็เป็นเรื่อง